โดยศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี จะมีเอกลักษณ์นะคะที่โดดเด่นต่างจากศูนย์อาเซียนศึกษาทั่วไป เพื่อเผยแพร่ความรู้ของหน่วยงานต่างๆ ในศิลปะวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยพม่า
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ซึ่งเป็นงานเปิดตัวศูนย์อาเซียนศึกษาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยได้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจ
ศึกษาโดยสำ
คือหนูมาแล้วละแต่ไปแต่ย่อแต่เก แต่ให้เก
ของเศรษฐกิจชุมชนในวันข้างหน้าอยู่นะครับ แล้วก็มี